สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวร้านของที่ร้านทุกอย่าง20ว่ามันถูกอันนี้20 บาท อันนี้มันเป็นลิควิดแบบเทปกาวแปะนี่จ้ะแบบเทปกาวแปะ ซื้อมาอะไรอันนี้ เป็นอย่างคือมารีวิวเพราะว่า อยู่ตามตลาดนัดมันขาย อันละ10 บาท แต่ว่าอันนี้มัน2 อันก็คือ20 บาท เพราะว่ามันเป็นร้านทุกอย่าง20แล้วก็อันนี้ 20 บาทได้4 อัน เคยซื้อมาใส่อันนี้นุ่ม บางคนอาจจะสงสัยใช้ได้ไหมคือมันใช้ได้ นะคะอุ้ยคนเบิ่งเป็นแสน แล้วก็ที่อยากนำเสนอ อันนี้ ถ้าไปซื้ออยู่เซเว่นโลตัส โลตัสมินิบิ๊กซีมินิอันที่ประมาณ45 บาท49 บาทแต่ว่าอันนี้29 บาท29 บาท แล้วก็หอมน้ำเลยค่ะ เป็นตลับมาขาย เป็นตลับมาขายเดี๋ยวลองโพสขายเบิง ขายสัก40 บาทก็ได้กำไร10 บาท แต่มันใช้ได้จริงๆบางคนก็บ่อยากซื้อของทุกอย่าง20เพราะว่ามันส่วนมากมันก็มาจากจีนแล้วก็นี่ อันนี้คือ โคมไฟ ให้ทายว่ากี่บาท ติ๊กตอกติ๊กตอกคนดูเป็นแสนทาย29 บาท มันเป็นโคมไฟเลยจ้ะ ข้างใน ถ่านที่อยู่ข้างใน ไปถามอยู่เคาน์เตอร์มาแล้ว นี่คือถ่าน ใส่ตรงนี้3 ก้อน เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่งว่ามัน จะใส่ให้ดูว่ามัน ให้ไฟให้แสงสว่างสำใดเราจะปิดไฟให้เบิ่งเอา แกะบ่ออก ขออนุญาต ใส่เสื้อพนักงานเพราะว่ารักสถาบันยังไม่อาบน้ำ บางคนกะว่าของร้าน20มันใส่ได้แท้บ่ใส่ละขั้วบวกขั้วลบ เอา มันใส่4 อันจ้ะ4 อัน ใส่ถึกบ่นี่ขั้วบวกขั้วลบอันใดขั้วบวกอันใดขั้วลบ อ๋อบวกบวกอันไหนบวกอันไหนลบ อันไหนบวกอันไหนลบ อันไหนบวกอันไหนลบ บ่รู้เลยจ้ะนี่มันใส่3 อันเนาะ ใส่ใช่ไหมคะแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ปิด ก้นมัน ไฟสะดุดวันนี้ ปิดก้นมันแล้วก็ ตื่นเต้น หนึ่ง สอง สาม เอา ไฟบ่ติด น่าจะมีการขัดข้องทางเทคนิคเดี๋ยว เปิดออกบ่แสดงว่าใส่ผิดทางแท้เลย โอ้ เนี่ยค่ะถ้าเราไม่มารีวิวเราก็ไม่รู้มันใช้ได้ไหมของร้านทุกอย่าง20เดี๋ยวลองกลับด้าน ทานเบิ้ง ตอนแรกเอา ฝั่งนี้ใส่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวมันจะเอา เปลี่ยนเป็นฝั่งนี้ใส่ตรงนี้ นี่ <laughs> เจ้าของใส่บ่เป็นก็ไปว่าของเขาดู อันที่3แล้วเดี๋ยว มึงดาวมันสิใส่ได้บ่ นี่ใส่เข้าไป รุ่น หมุนหมุน โอ้ยน้องโอ้ย ร้านทุกอย่าง20นะจ๊ะมันเป็นร้านของเกาหลีทุกอย่างมาจากเกาหลี ด้วยสายไฟขาด เอา ติดอีกแล้ว โอ้ย หรือว่าใส่ผิด บวก โอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยมัน บ่สามารถสิใส่ได้ บ่ติด อันนี้ก็คือใช้ไม่ได้ผลนะคะใส่ไม่ได้ผล29 บาท ก็หมดมีแต่อันนี้ที่ว่าถือสามารถนำมาขายต่อได้ซื้อมา29 บาทว่า29 บาทแล้วมาขาย40ก็ได้ ตามห้างมันขายประมาณ โอ้ประมาณ65 บาท เด้อจ้า หอม แล้วก็สิมา เว้า ข่าวว่า แรงงาน อยู่ต่างประเทศ ขอกลับมาไทย102 คน เพราะว่า พิษโควิด เพราะฉะนั้นเรามีงานทำดีแล้ว งานทุกอย่างไม่ได้ต่ำต้อย อยู่ที่ทัศนคติ ถ้าเขาไล่ออกก็จะไปเป็นแม่บ้านแผนสอง ทีนี้ก็ได้เวลาอัน สมควรแล้วต้องไปอาบน้ำนอนนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย